สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมชุดพร้อมๆกันนะคะว่า ชุดที่ครูกุ๊กสั่งมาจ้า จะสวยงามเป๊ะเวอร์ขนาดไหนค่ะ ก่อนที่จะเอาลงสต็อกขายให้กับคุณลูกค้าค่ะ ครูกุ๊กอยากให้ชมสินค้านะคะ สั่งได้รวดเร็วเลยนะคะ เป็น นี่ค่ะ เป็นชุดเดรส ใส่สบายๆค่ะอยู่บ้านนะจ๊ะ มาดูเพราะว่าสินค้าจะตรงปกไหม ราคาเท่าไหร่ทราบไหมคะ ราคา 99 บาทค่ะ มาดูพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ ว้าว นี่ไงคะ นี่ 99 บาทคุ้มราคาเลยนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นไซส์ M นะคะ นี่ค่ะ ใส่สบายๆเลยจ้า เป็นชุดลำลองอยู่บ้านค่ะ ไหนครูกุ๊กจะลองใส่ให้ดูนะคะ ใส่ดูเลย ใส่ดูเลย ใส่ให้ดูเลยค่ะ 99 บาทดูค่ะ เดี๋ยวก่อนให้ดูก่อนค่ะ ดูเนื้อผ้าของเขาค่ะ เนื้อผ้าก็สวยค่ะ สวยใส่สบายเลยนะจ๊ะ การตัดเย็บก็ well cut close ค่ะ ดีเยี่ยมเลยนะจ๊ะ มาใส่ให้ดูเลยจ้า เป็นชุดนอนก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นชุด ใส่เที่ยวก็ได้เลยนะจ๊ะ ว้าว นี่ค่ะ ชุดละ 99 บาท สไตล์วินเทจนะคะ เนี่ย ชุดละ 99 บาทนะคะ ใครสนใจสั่งได้เลยจ้า ชุดละ 99 บาทจ้า ใส่สวยๆค่ะ ใส่สวยๆ ใส่สวยๆอยู่ที่บ้านจ้า หรือว่าจะใส่ไปจ่ายตลาดก็ได้ จะใส่ไปช้อปปิ้งก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ คุ้มอีกแล้วค่ะ 99 บาทจ้า ใส่เล่นๆอยู่ที่บ้านนะคะ คุ้มเลยค่ะ คุ้มสุดคุ้มจ้า 99 บาทจ้า ชุดนี้ค่ะ ชุดเดรสทั้งชุดเลยจ้า ผ้ายืดเนื้อผ้าใส่สบายจ้ะ ดูค่ะ สั่งในตะกร้าของครูกุ๊กเลยนะจ๊ะ ในตะกร้าเลยจ้า 99 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ